โอ้โธ่นักไปนักแนวออกไปเกินฝูง ป้าโธ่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  โอ้โธ่ อันนี้ สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า สวัสดีวันอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วก็วันตีฝ่ายน้ำล้นแหมวันหนึ่งนะเจ้าเนาะ วันนี้น้ำล้นฝ่ายแหมแล้วเจ้า หลังจากที่เปิดเปิดเปิดปิดปิดมาหลายรอบแล้วเนาะเพราะว่าน้ำปริมาณน้ำฝนมันหนักเจ้านี่ บางทีก็ต้องระบายแล้วก็พอระบายเสร็จก็ปิด ตอนนี้ก็ล้นใหม่แหมแล้วเจ้า รอบที่สามแล้วเนาะ วันนี้พอมีป่าให้ได้รุ่นอยู่เจ้านี่ เดี๋ยวเรามาเอ่อหญิงหนึ่งปลามารุ่นอ่าตรงใหม่เดิมเนาะตรงใหม่ โมงประจำนี่เจ้า น่าจะม่วนอยู่เจ้าลองเทศพอละมีป่าอยู่เนาะ บรรยากาศโดยรอบ โอเคเจ้าบอกเยอะ มารุ่นด้วยกันเลยเจ้า อีกหนึ่งฝั่งอิดอ่อนห้อนขนาดเจ้าดู ขออนุญาตถอดหมวก อากาศอึมครึมแต่ว่าอยู่หนึ่งฝั่งเจ้ามันเลยห้อน โอ้ยปลาช่อนก็มี ปลาโตปลาโตมันมันมัน ดูกันเด้อ กันเด้อ โธ่นักเดี๋ยวก่อนเจ้าแกะก่อน โอ้ยแปดตัวเจ้า โอ้ยอย่างนึงคือพอผ่าบัดได้แต่แต่เนาะฝั่งเอามายกแกะบนตะลิงพระเจ้านี้อันมันจะลุดเนาะ ได้หันกระตอนยกก่อนสุมาเอาภัยตัวนะเจ้าเนอมันต้องมาแกะบนบกเพื่อเจ้ามันหลายตัวอันเดียวมันจะหลอดเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันรุ่นกันต่อเจ้า อีกาวันที่รอคอย โอ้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 ปามยังอดท่อ มันมันมันปลาสร้อย โอ้โหหันก้นจำก็นี่ มันมัน ใหญ่เจ้าดู ปลาปีกตัว เออเออ จะลุดจะลุด แกะก่อน มาลุดก็เจ้านี่ ปลาปีกแดง ปลาขาวปีกแดงเจ้า เจ้า โอ้ยเดี๋ยวผงเดี๋ยวเกิดผง นี่ตาเปีย นี่เจ้า ใส่นี่ทั้งนั้นเลยอ่ะสวยอ่ะ เนี่ย โอ้ มันมันมัน โอ้ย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  นี่ นึกว่าเป็นฟูง ปีก ปีกมันขำ เหลือง วางมืนๆหน่อยค่ะได้ประจรเจ้า สายไงออกหน้าจำ ทันไหม ตันเนี่ยก้า มันออกได้จำไหมเจ้า มีปลาปีตัวเดียว ซะใครได้ปุ่งปลาจอนแหนมเจ้านี่ แต่เราอยู่หนึ่งตื่นเต้น ปลาจอนนี่เป็นปลาที่อยากได้ที่สุดณตอนนี้ ยกแบบรวดเร็ว เพื่อน้ำตัว โอ้เร็วแบบเร็วรู้นี่ เร็วเป็นก้า ติดหูมือเจ้าในป่านี่ขอนหลังเป็นขอ ได้ดูได้ดูโอ้ย เอาไปจอนก่อนเจ้า มันมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่ามุ่น อย่ามุ่นเยอะ มุ่นหลายรอบมันจะนี่เจ้านี่ มันจะออกเนี่ย โอ้ยจำตาสองเส้นกึ่ง ดู หกเล็กน้อยอย่างหนึ่งรีบ เนี่ย เนี่ย มันแย่งจน
เจ้า
ได้กา
โอ้เจ้าปากแต่ทำยังอ่ะ
กะตัวมาเจ้าเลย
อันนั้นมันมาใส่แหน่งทุก
อ๋อ
มันใส่แหน่งมาคุยนั่น
ใครมาใส่ไหน
นี่ก็พูดจ้ะอันนั้นคือใครล่ะ ลาบไปเนาะเออเดี๋ยวเปิ่นมาตกจับ เอาเอามันเนอะห้องมันจับเนาะ
อืม น้องเดือดหลายเตือแล้วหมูใส่แหน่งนะที่ป้าน้องจะใส่หนังเปนะคะ
ไปนั่งไปนั่งอันนั้นมันจับหาดีอ่ะ อันนี้
เออปัจจัยมีหนังเปมคนเดือดตั้งว่า
มีหนังเป็นคนแล้วมันแบบโอ้ยไปที่อันนี้แบบจังไม่จังอ่ะฝากำลังขึ้นมัน
ปัจจัยแหละมือใส่แหละ
เชาะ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 
ใส่เลาะที่มันมีคนเมื่อ
พอเขาอัน
ใส่ติ่มมีคนตั้งหลุมคนกันเนาะ
เออแบบแบบว่าพอเขามาคุย
นี่แหละ มีสองตัวสองสามตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปลาอันนี้สองเส้นเกิงเลยนะ
นะ
เดียวกี่เส้น
เส้นตายอ่ะ
อืม แม่จันมามากันนะวันเนี้ย โอ้โต นักไปนักเงาออกไปเกิงฝูง ปาดโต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 ปลาสร้อย ปลาโต ตานี่ตาหนึ่ง มันมัน มันมัน โอ้ยออกไปอย่างเกิงฝูง เจ้าดู มานั่นมา โอ้ใส่งามขนาด อึบ อึบ อุ้ยปลาอะไรเอ่ยอุ้ยปลาขาวเจ้า ขาวหางแดง หางแดงบะแดงหมูอ่ะนี่ น้ำไหลแห้งหน่อยเจ้านี่ ถ้ามาแห้งถึงหน่อยทีนึงวางมาได้แล้วเจ้า จำปิวเนาะ โอ้ โอ้ยอยู่หลักตัวอยู่ ผมพอใหญ่กันหลายอยู่เจ้า โอ้ยหัว โอ้ยแต่ว่าอยู่มีแป้วปลานินเจ้านี่ นี่ก็ห้อยหัว เดี๋ยวเดี๋ยวจะซ่อมเจ้า ฝั่งก่อน รีบ วางเจ็บๆปืนจะได้ประจอนเนาะ อะไรเอ่ย โอ้นี่มวนเห็นแล้วเจ้าหมูหัวป่าขึ้นหรือเปล่าลง น่าจะขึ้นมาเนาะ หน้ามาถึงกับคุณมากนะเจ้านี่ หน้าค่อนข้างใส แบบรวดเร็ว ว้าว ว้าว ตัวนั้นออกก่อนเจ้ามันดิ้นจันเนาะ เออ ลูกน้อยเขาก็เอาเจ้ามัน น้อยเนาะมันมีที่กิน ปล่อยมันไปก่อนเจ้า โอ้ย ปล่อยยังขำอยู่ โอ้ยโอ้ยปลาจอนปลาจอนเดี๋ยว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  อันเนี้ยที่ต้องการ อันนี้แหละที่ต้องการ โอ้ เจ้าตัวใหญ่ขนาดอู้ ใส่เส้น โอ้ยได้แล้ว สองตัว ดินดินแต่ก็ใหญ่เจ้างามขนาด โอ้ ใส่งามๆไข่ เต็มท้อง มาเปิดน้ำแม่ละเจ้า แม่มันมาเปิดน้ำ เออ ใหญ่มงมันเจ้า กำลังจะม่วนเปิดน้ำแม่หม้อ ปะจนปะจน โอ้ยหน่อมันจะฟังมาเปิดอย่างกันวะนี่นี่ กำลังม่วนเจ้านี่ เปิดน้ำก็ต้องหยุดการถ่ายทำก่อนนะเจ้ามันไปโมงไหนล่ะ จะยกจนกว่ายกมาได้นะเจ้าเนาะ อืม โอ้ย โอ้ยปะจอนปะจอน โอ้ยเหยียบตัว จะยกคนเจ้า น้ำมาเร็วนะเจ้าเนาะ ใหญ่ก่อน ใหญ่หนีก่อน โอ๊ยใหญ่ปะตองปะตอง ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว เจ้า โอ้ยอุปสรรคมาแล้วเจ้าบัวลอย เดี๋ยวไทยได้ปิดคลิปสั้นๆก่อนเจ้า วันนี้นี่เหนื่อยแน่ ยกไปเพี้ยวไปเจ้านี่ สามารถจะถ่ายทำคลิปให้ดูได้เนาะอิดขนาดเลย รอเดี๋ยวสิจ๊ะ เออเอ้ยเออเอ้ย มันเป็นบัวลอยนะเจ้านี่เออกะ เหนื่อย เหนื่อยกับบัวลอย เช้านี้เจ้าหลังจากเป็นเปิดระบายเรียบร้อยละน้ำเริ่มอยู่ตัวละ อีนึงก็พยายามเอายอมาวางไว้ที่เก่าเนาะเจ้าเนาะ น้ำแห้งขนาดแล้วก็ป่าไม่ได้เข้าเหมือนแต่เจ้าแล้วเจ้านี่ โอ้ยเสียดายขนาด แต่ก็ดีใจที่ได้พอได้ช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมได้พออยู่เนาะ ตอนเอ่อช่วงนี้ก็ประมาณว่าเข้ากำตัวสองตัวเข้าอยู่เจ้า ปลาสร้อยก็มีทั้งหลายขนาดหลายไส้เนาะ อีนึงก็คงจะปิดคลิปให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะเจ้าเนาะมันแบบมีเป็นฝูงเป็นหมู่แล้วเจ้า อีนึงก็จะอ่าก่อยๆยองยกไปเนาะ เจ้า ลุงไปก็เริ่มมาตกกันละ นี่ให้รุ่นพอ น้ำแห้งแล้วก็ สวะก็เริ่มเยอะเนาะเจ้าเนาะโอ้ยยีหนึ่งอิดขนาดก็จะเป็นปีเป็นลม ห่อนตัวเจ้าบดแต่แต่ว่าห่อนเจ้านี่วันนี้ ปอ ปอไปกับยกแต่อันบัวลอยลอยอันนี้จำบนนั่นเจ้านี่ เจ้าได้ยินก็เก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเจ้าเนาะ อ่าเดี๋ยวไปรอดูผลสรุปท้ายคลิปกับหญิงหนึ่งเจ้าว่าวันนี้จะได้นักก่อน ตั้งหลุมปุ่นปุ่นก็เริ่มมีจำไม่ยกหลายคนแล้วเนาะเจ้าเนาะปุ่นทยอยไปตั้งหลุมกันปุ้นเจ้า เลยหญิงหนึ่งไปปุ้น แค่เจ้าขอบคุณทุกการรับชมเจ้า เจ้ามาดูสรุปผลงานของหญิงหนึ่งวันนี้เนาะเจ้าเนาะ นี่เจ้า โอ้ยปลาสร้อยไส้งามขนาดเลยวันนี้ นี่เนาะ เสียดายเจ้านี่ถ้าเปิ่นบ่เปิดฝายนี่หญิงหนึ่งได้เยอะกว่านี้เจ้าดู ไส้งามขนาดเลยอ่ะ นี่เนาะอันนี้ปลาจอนเจ้า ปลาจอนก็ไส้งามมากๆดู โนี่เจ้าเสียดายเปิดเปิดไฟก่อนหลังจากนั้นมาหญิงหนึ่งก็บ่ค่อยได้ป่าเลยเนาะ เก็บเล็กผสมน้อยมาจนมืดจนได้เจ้านี่ ปลาเพี้ยนเนี่ยตัว นี่ก็จะมีปลาตองสามตัวเจ้า ปลานิ่นเนี่ยตัว หลงมา ส่วนมากจะเป็นปลาสร้อยเนาะนี่เนาะ นี่เจ้า โอ้ยหมอนหมานอยู่เจ้าเดินผูกยินจะไปเจ้าเจ้าเลยเนาะ โอเคเจ้าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบวิถีชีวิตบ้านๆแบบ บ้านๆล้านนาล้านนาก็สามารถติดต่อเออติดตามได้นะเจ้าเนาะ ทาง YouTube สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ตัวจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเจ้าเนาะ อีกหนึ่งอัพอัพโหลดอ่าช่วงนี้ก็ประมาณสองวันสามวันเตื่อเจ้า ช่วงนี้เนาะพอมีคลิปอยู่ โอเคเจ้าขอบคุณทุกการรับชมเจ้า เดี๋ยวติดตามอีกหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า